ณบัดนี้
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
พี่น้องเอ้ย คิดฮอดเด้คิดฮอดบ้าน คิดฮอดเด้คิดฮอดเสียงดนตรีเสียงอีสานเสียงพิณเสียงแค้นเห่า มาเด้อพี่น้องไทยอีสานมาเด้อผู้สาวผู้บ่าวมายาวใส่หน้าเวทีท่านอาจารย์วิรศักดิ์คือยิ้มเปื่อยๆท่านน้อง <laughs> ดอกคูณครับท่านอาจารย์วันทิพาครับ
ค่ะ
ดอกคูณนี่มีสีเหลือง
ใช่ เอ๊ะดอกคูณก็จะให้ความหมายถึงการแสดงถึงความสวยงามของความพลิ้วไหว ความสวยงามของดอกไม้นะคะ
ครับ
ดอกคูณจะเป็นดอกไม้ประจำของภาคอีสานเลยใช่ไหมคะ
ครับผม อาหารก็อร่อย
อร่อยอร่อย
บรรยากาศในค่ำคืนนี้ถึงแม้ว่าเราจะหนาวกายแต่วันนี้ใจเราอบอุ่นด้วยแรงศรัทธาแรงบุญแรงกุศลแรงความสมัครสมานสามัคคีของพี่น้องชาวจังหวัดนครพนมนะครับ
ใช่ค่ะ สืบทราบมาว่าจังหวัดอื่นก็มาร่วมด้วยเช่นเดียวกันนะคะ
ใช่ครับใช่ใช่ไม่ใช่เฉพาะจังหวัดนครพนมเท่านั้นนะครับเรียกได้ว่าพี่น้องชาวคริสตจักรนะครับหรือว่าพี่น้องชาว เขาเรียกว่าเป็นสายทานแห่งบุญ
ใช่ค่ะ
นะสายทานแห่งบุญแห่งกุศลได้เห็นสิ่งที่ดีงามเช่นนี้นะครับเกิดขึ้นก็มาร่วมด้วยช่วยกันเพราะว่าถือว่าเป็นสิ่งที่ดีงาม
ครับก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์นิดหนึ่งครับ
ครับ
โต๊ะที่ว่างนะครับโต๊ะที่ว่างนั้นต้องขอกราบเรียนว่า แขกกำลังมานะครับก็ขอความอนุเคราะห์อย่าเพิ่งหยิบตรงไหนนะครับอย่าเพิ่งหยิบตรงไหนไป เนื่องจากว่าแขกที่จองโต๊ะนั้นจองเต็มทุกโต๊ะนะครับ เกินคาดจองเต็มทุกโต๊ะนะครับน่าประทับใจมากตอนนี้แขกโต๊ะที่ว่างกำลังเดินทางมาครับ
ครับท่านผอ.ครับ เฮ็ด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  เสียงกลองก็ห่าว
ห่าวคืออะไรคะห่าวเนี่ย
ห่าว เสียงพิณก็ห่าว ห่าวเนี่ยเป็นภาษาอีสาน บ่งบอกถึงความ อะไรฮึกเหิมไม่ต้องบอกว่าถึงความ
ฮึกเหิม ใช่
ฮึกเหิมฮึกเหิม หรือว่าอะไรนะความ สด ฮึกเหิมทางสุนทรียะ
ใช่ความฮึกเหิมถึงสุนทรียะ
โอเคครับ อ๋อไม่ได้ฮึกเหิมทาง
เราต้องดูจากมือกลองซะก่อนดูหน้ามือกลองซะก่อนนะคะ
อ๋อ ครับ โอ้โหเลยครับ
รอไม่รอก็อยู่ตรงท่าตีกลองนี่แหละค่ะ
นี่ก็เป็นศิลปะเป็นภูมิปัญญาของอีสานนะครับนะ
น่าชื่นชมเนาะ
ไม้ นะฮะ เอาไม้มาเรียงกันนะครับแล้วก็สามารถทำเป็นโปงลางได้นะฮะ เอาหนังวัวหนังควายแล้วก็ มาเจาะนะครับเป็นโพรงทำเป็นกลองได้ นะครับ ฮัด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  นางรำของเราก็วันนี้หน้าตาอิ่มบุญเป็นพิเศษนะครับ ไม่ใช่อวบบุญนะ
อิ่ม
อ๋ออิ่มบุญนะครับไม่ใช่อวบบุญ เอ้ยอาจารย์คาเซลฮะ
อาจารย์สุริยน หนูจะบอกว่า
ว่า
นางรำที่รำสวยๆอย่างนี้ไม่ได้มาจากวิทยาลัยนาฏศิลป์นะ
แล้วครับ
เป็นนางรำที่ใจรักในการ
อ๋อ
ฝึกซ้อมศิลปวัฒนธรรม
หลายท่านบอกว่าเข้าใจว่ามาจากโรงเรียนนาฏศิลป์หรือเปล่าอ๋อไม่ใช่นะครั่บเป็น
ไม่ใช นะคะ
น้องๆมหาจากนักศึกษาจากมหาวิทยาลัยนครพนมทุกเอกมารวมกันนะครับ
ใช่ค่ะ
ทุกเอกทุกสาขา
น่าชื่นชมถึงความสามารถนะคะ
เฮ็ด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  วันนี้คณะผู้บริหารนะครับจากมหาวิทยาลัยนครพนมโดยการนำของท่านรองศาสตราจารย์ดร.สุวิทย์ เลาหศิริวงศ์นะครับแล้วก็คณะผู้บริหารหลายๆท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น
สวยงามมากเลยนะคะ ดอกคูณที่พลิ้วไหวนะคะเปรียบเสมือน
ดอกคูณที่พลิ้วไสวสีเหลืองอลามงามตา เป็นสัญลักษณ์แห่งความร่มรื่นความสุขสมบูรณ์พูนผลนะครับตลอดปี 2557 กำลังจะมาถึง เสียงปรบมือคือกำลังใจนะครับ ขอบคุณมากมายสำหรับกำลัง